สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ YouTube ทุกคน มาพบกับผมครับเหลิมชาแนลครับ ก่อนอื่นก็ฝากพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยครับผม ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการสรรหาตัวเลขมาให้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีฤกษ์ดีวันดีวันพฤหัสวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม อันนี้ผมก็ได้มาทำคลิปเร่งด่วนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับได้รับชมกันครับ ก็ตัวเลขต่อจากเก้าศูนย์สามนะครับว่าจะเป็นตัวเลขอะไรกับเก้าเก้านะครับว่าตามมานี้จะเป็นตัวเลขอะไรที่จะมาต่อนะครับผมผมก็ได้ไปสอบหาตัวเลขมาให้นะครับส่วนเลขกำลังวันผมก็ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งไปแล้วนะครับ ก็ลงไปประมาณสิบวันแล้วครับผมวันนี้ก็เป็นวันสรุปนะครับโค้งสุดท้ายหรือไม่คล้าย โค้งสุดท้ายของหวยจะออกนะครับประมาณสามโมงเย็นหรือสี่โมงเย็นเวลาเหลือเยอะครับนะครับ ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ ก็ในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงสามตัวบนและก็สองตัวล่างที่จะสรุปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับว่าตัวเลขตัวไหนที่มาไม่มานะครับพอดีผมได้ไปสอบหานั่งคำนวณพิจารณามาหลายวันแล้วครับ ก็ได้ไปเจอเจอนะครับตัวเลขสถิติย้อนหลังนะครับที่เคยออกมาว่ามันเป็นออกตัวไหนออกมาก่อน ออกมาอย่างไรนะครับ ไปดูสถิติเก้าศูนย์สามครับหรือออกตัวเลขศูนย์สามในสิบปีที่ครับที่ผมได้ไปเจอ นี่ครับผม ตัวเลขศูนย์สามนะครับที่ผมได้ไปเจอมาสอบหามาครับก็คือ สี่ศูนย์สามนะครับเลขที่ออกต่อจากสี่ศูนย์สามก็เป็นเก้าสามแปดนะครับ อันนี้สามศูนย์สาม อันนี้ปีหกสามนะครับที่ออกมาก็คือ หกสองแปดนะครับสังเกตแล้วครับมีเลขแปดตามตูดมาตลอดนะครับอันนี้หกศูนย์สามก็เป็นสามห้าสามแปดนะครับมันก็เป็นสามแปดหยุด นะครับผมอันนี้ก็เพิ่งออกไปมันมาครับปีหกหกนะครับหก เจ็ดศูนย์สามก็ตามด้วยหกหกเก้าแล้วก็แปดสามนะครับผมสังสงสมสังเกตมาครับแปดสามมาอย่างเดียวนะครับตามเลขศูนย์ตามเลขศูนย์สามมาเลยครับคือแปดสามเลขแปดกับเลขสามมานะครับส่วนงวดนี้ปีหกหนึ่ง นะครับ เลขที่ออกคือแปดสี่ศูนย์ นะครับ เอ้ยเก้าศูนย์สามแล้วก็ตามด้วยแปดสี่ศูนย์ ทีนี้แปดสี่ศูนย์มันออก เขาเรียกว่าหามหามเก้าศูนย์สามคือออกข้างก่อนแล้วก็ออกข้างหลังตามนะครับ ก็คือนี่คือแนวทางนะครับที่ผมไปดูศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ไหล นะครับแต่ทีนี้ศูนย์มันมาเยอะแล้วในการที่ออกมานี่ก็คือ ศูนย์มาก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผม ผมคิดว่าศูนย์น่าจะจบ แต่ถ้ามาอีกก็คงจะเป็น ศูนย์อะไรศูนย์แปด ศูนย์สามนะครับนี่ครับ ที่ผมเขียนไว้เด่นก็คือมีสามมีแปดมีศูนย์ ที่เด่นนะครับ ตัวเลขที่วิเคราะห์ออกมาได้ครับก็คือ แปด สามศูนย์ นะครับ นี่คือเลขเด่นนี่คือสามแปดศูนย์ เลขเด่นนะครับ นี่คือเลขเด่นอ่าสถิติย้อนรอยนะครับผมที่ ที่มันมีอยู่นะครับ ว่าตัวเลขที่มันจะมานะครับผม อ่าผมก็จะได้มาสรุปให้เพื่อนๆพี่น้องกันครับว่าตัวเลขที่สมควรที่จะเป็นตัวเลข ในวันนี้นะครับ ในบ่ายสามโมงเย็น วันนี้ครับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นวันพฤหัสบดีครับเป็นวันครูวันอาจารย์ ก็ขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับก็ขอให้ส่งผลในวันคลิปวันนี้ ที่ผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆพี่น้องเนี่ยเป็นคลิปที่ เอาแตกสามตัวกันเลยนะครับเพื่อนๆพี่ครับ อ่าเลขเด่นนะครับที่ผมไปตามหาได้เด่นนะครับ เด่นก็คือแปด นะครับ อันนี้คือแปดมาเลยครับกับสาม นะครับ ได้มาอย่างไรนะครับผมให้เพื่อนๆพี่ๆดูก่อนนะครับเด่นกำลังวัน นี่คือมีเลขแปดครับแปดเจ็ดห้าเด่นกำลังวันนะครับหรือเพื่อนๆพี่จะเอาแปดเจ็ดห้าไปแทงเลยก็ได้นะครับนี่คือเด่นกำลังวัน ส่วนเด่นย้อนหลังสิบปีก็แปดสามศูนย์สองเนี่ยเลยเพื่อนๆที่จะเอาไปแทงเลยก็ได้แปดสามศูนย์หรือแปดสามสองนะครับส่วนสูตรลับเด่นหลักสิบก็คือห้าแปดเก้า ส่วนหลักหน่วยก็ศูนย์ สอง สามอ่า เพื่อนๆพี่ก็ลองสังเกตดูครับ หรือจะเป็นแปดสามศูนย์หรือแปดสองสามก็ว่ากันไปนะครับลองเอาไปจับ ไปจับเรียบเรียงดูครับว่าตัวเลขที่ผมได้มานี่คือแต่ผมเห็นแล้วก็คือเลขสาม กับแปดเด่นสุดนะครับ ผมก็เลยให้แปดสามนะครับ เพื่อนๆที่พี่ก็ลองจับเลยครับแปดสามนะครับ สามแปดนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็มี หลักร้อยก็ เอาหลักร้อยมาใส่ก็เป็นเก้าแปดสามนะครับ หรือสาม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 แปด ก็ สามสามแปด นะครับ แล้วห้าสามแปด อ่า แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวรองนะครับก็คือเลขสอง นะครับสองอยู่หลักหน่วย อาจจะเป็น หก แปดสอง ก็ลองดูครับนี่ครับตัวเลขสรุปก็คือแปดสามนะครับส่วนข้างล่าง ตัวเดียวครับไม่ต้องคิดอื่นไกลเก้าแปด กับ หนึ่งเก้าครับ ข้างล่างครับ วันนี้ ขอให้เพื่อนๆพี่น้องๆโชคดีครับผม นะครับผมตัวเลขไม่มีตัวไหนครับมีอยู่แค่นี้ เพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับในการจัดสรรจัดซื้อเลือกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับผม นี่ครับ สองตัวล่างอันนี้คือสามตัวบนนะครับ มีอยู่สี่ชุดครับผม อ่าสองตัวก็แปดสองอีกตัวหนึ่งครับ อืม นะครับผม หรือเพื่อนๆที่พี่ไม่พอใจก็เอาในชุดนี้ไปจับดูครับนี่ครับ เด่นแต่ละสูตรครับเอาไปรวมกันจับดูครับเพื่อนๆที่พี่ครับนี่ครับ เด่นกำลังวันเด่น ย้อนหลังสิบปีแล้วก็สูตรลับที่ผมได้ คำนวณตามหลักของสูตรนะครับ เพื่อนๆที่พี่ก็ลองนะครับคือเลขที่ผมได้คัดสรรมาให้เด่นแปดสามสอง นะครับเพื่อนๆที่พี่ก็ลองเอาไปดูครับผม หลักร้อยก็มีเอาหลักร้อยใส่ก็ มีเก้ามีสามมีห้ามีหกนะครับหลักร้อยลองลองเพื่อนๆลองลองลองเอาไปเป็นแนวทางดู นะครับผม ผมไม่อยากให้เยอะนะครับกำลังวันก็เพื่อนๆพี่ๆก็ลองเอาไปดูครับกำลังวันที่ผมทำให้ก็อาจจะนะครับ อันนี้ส่วนเลขกำลังวันนะครับผมเลขสามชุดชุดสามตัวก็มีอยู่นี่ครับ ก็ ถ้าเลขศูนย์มาก็ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้านะครับ กำลังวันนะถ้ามาเลขมามากำลังวันนะครับเพื่อนๆที่พี่ นะครับส่วนผมที่รวมที่รวมเมื่อกี้ก็คือนี่คือเราคัดสรรออกมานะครับว่าตัวเลขที่มาเยอะที่สุดแต่ละสูตร นะครับผมก็เลยต้องเอาตัวนี้มาเป็นแนวทางในการ ในการสรุปเลขให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผม สุดท้ายก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมเฉลิมชาแนลครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่เข้ามารับชมรับ ฟัง กับผมนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนไว้ณโอกาสนี้ครับผมขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคงโชคดีถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกัน แล้วก็ถูกสามตัวตรงๆกันครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับสวัสดีครับ